สามตัวโผล่แห่ส่องเลขเด็ดพิธีแก้บนศาลปู่ตา ชาวบ้านร่วมพิธีคึกคัก จัดหนักเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อดีตผู้สมัครสอบตนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ทำพิธีแก้บนศาลปู่ตาในหมู่บ้านนะคะ แม้แพ้เลือกตั้งนะคะ แต่ว่าก็จัดนางรำเครื่องเซ่นไหว้ ครบเลยนะคะ ขอหวยชาวบ้านแห่ร่วมพิธีคึกคักนะคะ ที่บริเวณศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน บ้านหนองแม่มะแซวนะคะ หมู่ตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ กลุ่มชาวบ้านประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ ร่วมพิธีแก้บนของนายทองคำ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อดีตผู้สมัครสอบตนะคะ หรือ ได้มาแก้บนนะคะ โดยนายทองคำบอกว่า ได้ลงสมัครสอบตตรวจนะคะ ประจำหมู่บ้านหนองมะแซว ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยมาขอพรบนบานศาลกล่าวต่อศาลปู่ตาว่าถ้าได้รับเลือกตั้งเป็นสอบตจะนำสิ่งของและก็เครื่องเซ่นไหว้ผลไม้เก้าอย่างหัวหมูเก้าหัว และเหล้ายาป่าปิ้งมาแก้บน แต่ผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าเขาแพ้การเลือกตั้งนะคะ แต่ก็ยัง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไร เพราะว่าเหมือนกับการเล่นเกมมีแพ้ก็ต้องมีชนะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เขาไหว้ขอพรศาลปู่ตาก็ตั้งใจเอาไว้ว่า ถึงแพ้หรือชนะก็จะมาทำพิธีเซ่นไหว้ปู่ตาเหมือนเดิม เพราะศรัทธาและเคารพตามความเชื่อว่าจะอยู่เย็นเป็นสุขและมีโชคลาภ ซึ่งศาลปู่ตามีต้นพลวงขนาดใหญ่อายุ หนึ่งร้อย ปี ที่ใกล้ๆศาลนะคะ แล้วก็ชาวบ้านนับถือบูชาและเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง และที่สำคัญ คุณทองคำนี่เขาบอกว่าท่านให้โชคให้ลาภกับลูกหลานในหมู่บ้านมาโดยตลอดนะคะ วันนี้เขาก็เลยนำสิ่งของ และก็ การแก้บน มีหัวหมูสามหัวผลไม้เหล้ายาปลาปิ้งมาทำพิธีเซ่นไหว้ โดยเชิญผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านมาทำพิธีให้ครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้นะคะ หลังเสร็จพิธีสิ่งที่ชาวบ้านฮือฮาและให้ความสนใจมากที่สุดนั่นก็คือตัวเลขเสี่ยงทาย จาก ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาทำพิธีนะคะ ด้วยการ ไปดูตัวเลขนะคะ ตัวเลขนี่มีจริงๆนะคะ มีสามตัวเน้นๆเลยนะคะ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน อย่างมากเลยนะคะ ต่างตื่นเต้นดีใจนะคะ โดยตัวเลขที่โผล่มานะคะ คือ เก้าสี่แปด นะคะ บางคนบอกว่าเห็นเป็น สามแปดสี่ แต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันนะคะ การมองของแต่ละคนนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งบางคนก็ไปเพ่งที่เลขหัวหมูนะคะ ไปเพ่งที่หัวหมูเห็นเลขโผล่มาคือ เก้าห้าห้า นะคะ เก้าห้าห้า นะคะ ก่อนที่จะถ่ายรูปแล้วก็จดตัวเลขดังกล่าว ไปเสี่ยงทายนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือเลขเด็ด ที่ชาวบ้านเขาเห็นนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะมีเรื่องแปลกๆแบบนี้ เรื่องความเชื่อ เรื่องตัวเลขต่างๆนะคะ เลขเด็ดเลขดังต่างๆ ส่งคลิปมาได้นะคะที่ ที่เพจ Facebook เป๊ปปังนะคะ เพื่อแบ่งปันให้หลายๆท่านทราบนะคะ แล้วก็รู้จักพื้นที่ของท่านนะคะ เป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ